งานเข้าอีกแล้วเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่เราไลฟ์สดเสร็จไป แล้วเราก็โพสต์ปกติตัดเป็นคลิปรีลแล้วใช่ไหม เออ พอโพสต์ปุ๊บ เอ ไอ แจ้งมาบอกว่า เนื้อหาที่ละเอียดอ่อน อืม เขาให้เราลบโพสต์ เราในโพสต์ของเรานี่ เรานั่งทำโบของพวงหรีด เราไม่ได้ให้เห็นหน้า เราเห็นมือ เรานั่งทำโบของพวงหรีดใช่ไหม เราก็จะเห็นกรรไกรเห็นไม้ ไม้เสียบลูกชิ้น เออ มันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ทำงานใช่ไหม แล้วก็ครีมตัดลวด เออ เขาบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน เขาให้สั่งให้เราลบโพสต์ เราก็ลบออกแล้ว อืม มันก็ตัดเป็นคลิปรีลอันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าคลิปรีลมันแค่สั้นๆ มันไม่ยังไม่เห็นอุปกรณ์ อืม คลิปรีลมันยังอยู่ แต่โพสต์เขาสั่งให้เราลบ เราก็เลยลบ ลบหายไปแล้ว เออ พอมาดูตรงแนะนำโปรไฟล์ มันก็ขึ้นปกติ เออ พอเราลบเสร็จแล้ว นี่แหละเพื่อนๆ ประสบการณ์อีกแล้ว